ในทะเลยุคไมโอซีน มีโลมาโบราณแก๊งหนึ่งกำลังลอยตัวอยู่ใต้ผิวน้ำ มันกำลังทำอะไรน่ะ หอ มันกำลังผีปะปักเป้าอยู่นี่เอง แต่โชคร้าย megalodon สัตว์ร้ายผู้หิวโหยดันว่ายผ่านมาพอดี ดูเหมือนว่า megalodon ที่กินโลมาผีทำให้มันติดสถานะเมา แล้วมันจะว่ายน้ำไหวไหมเนี่ย ตัดฉากสู่ด้านลึกของมหาสมุทร livyatan วาฬหนุ่มผู้แสนใจดีกำลังอยู่ท่ามกลางฝูงครอบครัว แม่วาฬกระซิบว่าไม่ว่าจะว่ายน้ำไปไกลแค่ไหน อย่าลืมบ้านของเจ้าพอไอ้ลูกชาย น้องสาววาฬตัวน้อยก็ว่ายวนรอบพี่ชาย ซุกตัวกับลำตัวอันใหญ่โตเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่วาฬหนุ่มจะต้องออกเผชิญโลกกว้างเพียงลำพัง วาฬ livyatan หนุ่มก็ได้หลงไปในที่ที่หนึ่ง เขาได้เจอกับศัตรูตัวฉกาจ มันคือหมึกกล้วยยักษ์ที่กำลังจะจัดการวาฬตัวเมียอยู่ มันหวังที่จะเอาหนวดรัดวาฬจนตาย วาฬสาวส่งคลื่นสัญญาณบอกให้ช่วยด้วย ช่วยด้วย วาฬหนุ่มจึงไม่รอช้า ได้พุ่งเข้ามากัดที่หัวของปลาหมึกเต็มแรง จนหมึกต้องปล่อยวาฬสาวและหนีไปในความมืด ฉากนี้ทำให้ได้ใจวาฬสาวแบบสุดๆ เธอบอกว่าขอบใจนะ ถ้าไม่มีเธอ ฉันคงตายไปแล้วล่ะ วาฬหนุ่มได้ตอบกลับ ไม่เป็นไรหรอก วาฬสาวเงยหน้ายิ้มให้อย่างอายๆ เธอบอกว่าไว้เจอกันอีกนะ วาฬหนุ่มได้ตอบตกลง แหม เกิดเป็นวาฬหนุ่มนี่มันน่าอิจฉาจริงๆคุณว่าไหม ในที่สุด เส้นทางก็ต้องพัดพาเขาไปเจอกับ megalodon ในตอนที่กำลังเมาพิษโลมาผีอย่างหนัก เมื่อสายตาของฉลามกับวาฬประสานกัน สองร่างใหญ่ในท้องทะเลรู้ดีว่า นี่ไม่ใช่เรื่องของเหยื่อกับผู้ล่าอีกต่อไป มันคือศึกของสัตว์ใหญ่ปะทะกับสัตว์ใหญ่ megalodon ได้เริ่มจู่โจมก่อนด้วยการกัด อ้าว นั่นไม่ใช่วาฬ แต่มันคือก้อนหินทรงวาฬต่างหากเล่า ฟันหักหมดเลย แต่ฉลามสามารถงอกฟันใหม่ได้อย่างรวดเร็ว คราวนี้แหละเจ้าวาฬ เตรียมตัวโดน megalodon เข้าพุ่งกัดวาฬด้วยแรงกัดที่เยอะเกินจินตนาการ livyatan หนุ่มก็ได้แต่หนี megalodon ก็ไล่กัดวาฬหนุ่มอยู่แบบนั้น แต่วาฬหนุ่มผู้มีกลิ่นของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม รู้ดีว่าถ้ากัดกันโดยตรง ดูท่าน่าจะเสร็จมันแน่ๆ จังหวะนั้นเอง ตอนที่ megalodon กำลังจะกัดอีกที วาฬหนุ่มได้ว่ายหลบขึ้นไปข้างบน ก่อนที่จะสวนกลับด้วยการพุ่งกัดเข้าไปที่หลังของ megalodon ทำให้มันหมดพิษสง จมลงไปนอนกองกับพื้นทะเลเจ้าวาฬหนุ่มก็ได้เก็บฟันของสัตว์ร้ายที่มันสู้มาได้ เพื่อเอาไปสู่ขอวาฬสาวแต่งงาน และไปจิกกะดีกันต่อเพื่อสร้างครอบครัว และเราจะมาดูประวัติของ megalodon และวาฬ livyatan กันครับ megalodon มาจากภาษากรีกแปลตรงตัวว่าไอ้เขี้ยวโต มันมีชีวิตอยู่ในช่วงยุคไมโอซีนประมาณ 3-3.6 ล้านปีก่อน megalodon เป็นสัตว์นักล่าขนาดยักษ์ด้วยขนาด
เมงจะตัวใหญ่กว่า
15-18 เมตรเหยื่อหลักของพวกมันก็คือวาฬโลมาและสัตว์ทะเลขนาดใหญ่หลายชนิด
วานดูสีเปรียบ
กับเลเวียธานมาจากภาษาฮีบรู
แต่ว่าวานนั้นฉลาดกว่ามาก
หมายถึงสัตว์ทะเลขนาดมหึมาและทรงพลัง มันมีชีวิตอยู่ในช่วงยุคไมโอซีนราวๆ 12-13 ล้านปีก่อน ด้วยขนาดกว่า 13-17 เมตร นอกจากจะมีร่างกายที่แข็งแรงแล้ว ยังเชื่อกันว่ามันมีระดับสติปัญญาสูง เช่นเดียวกับวาฬหัวทุยในปัจจุบัน แถมยังส่งสัญญาณเรียกพวกได้อีกต่างหาก ปัจจัยที่ทำให้พวกมันทั้งคู่สูญพันธุ์คือการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิน้ำที่เย็นลง รวมถึงการมาถึงของคู่แข่งรุ่นเล็กอย่างฉลามขาว ออก้า และก็วาฬสเปิร์ม ที่แย่งเหยื่อและปรับตัวได้ดีกว่า แม้ทั้ง livyatan และ megalodon จะหายจากโลกไปแล้ว แต่พวกมันก็กลายเป็นบทเรียนสำคัญของวิวัฒนาการ ที่ช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติในอดีตได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น และยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ ออกสำรวจโลกและท้องทะเลต่อไปอย่างไม่มีวันจบสิ้น